สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับผมบังบิด เอ เค Car นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ สาขาต้นตำรับของเรานะครับ เต็นท์ที่เปิดบริการมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีนะครับ เรานะครับไม่เอารถพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อน้ำท่วม ย้อมแมวมาขายให้ลูกค้านะครับ เรื่องนี้สบายใจได้นะครับ ซื้อกับเรานะครับ ตรวจพบเจอทีหลังนะ เอามาคืนให้เรา เราคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ อ่ะ วันนี้มีของดีมานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะเป็น Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ ตัวมิดแล้วนะครับ เป็นแคปสี่นะครับ ก็คือ สี่ ประตูนั่นเองนะครับ แคปสี่ ตัวนี้ต้องบอกว่า ออปชั่นจัดเต็มอะกระบะ อเนกประสงค์นะ แต่ออปชั่นเยอะมากที่เขาให้มานะครับ ตัวมิดแล้ว ต้องบอกว่าราคาใหม่ตอนออกใหม่นะ จะอยู่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับ แต่มาอยู่กับเราหายไป เกือบ สามแสน อ๋อ เกือบ สามแสน เลย ราคาเดี๋ยวมาบอกช่วงท้ายไลฟ์สดนะครับ รอแป๊บหนึ่ง มาดู อ่ะ มาดู ด้านหน้า ตัวนี้เป็นหน้าหมูแล้วนะ เขาเรียกว่าหน้าหมูแล้วนะครับ กระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โครเมียมให้มาแบบเต็มๆเลย ช่องระบายลมตรงกลางมีมาพร้อม ตัวนี้นะ เขาจะมีตัวเริ่มตัวเนี้ยคือตัวท็อปสุดแล้ว ท็อปสุดของในรุ่นแล้วครับ เป็นตัวมิด ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าไบซีนอนมาแล้วนะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างไสว มากเลย นะฮะ สีรถนะครับ เป็นสีเทาเข้ม ต้องบอกว่าเทาเข้ม สีอะคริลิกนะ สีเทาเข้ม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมจะบอกว่าสีแบบเนี้ย มันดีตรงที่รักษาง่าย ไม่เปื้อนง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสีขาวสีดำนะ ลูกค้าก็คงรู้ดีว่าการรักษามันต้องพิเศษหน่อย แต่ถ้าแบบเนี้ยมันเปื้อนไปอ่ะ บางทียังไม่รู้เลยว่ามันเปื้อนนะครับ อ่ะ มาเลยดู ตัวนี้นะครับ เป็นแม็กอลลอย ติดรถมา ติดมาโรงงานนะครับ เขาได้แม็กมาเลยนะครับ ตัวมิดได้แม็กมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวโลยังไม่ได้นะ แล้วก็ติดเสริมมา ติดบันไดข้างเสริมมานะครับ สองฝั่งเลย เลขไมล์ลืมบอกเลขไมล์ คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่น โลนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงไหม ไมล์นะไม่แท้นะครับ ไม่มีกอนะ สวยมาก พลาสติก พลาสติกหุ้มเบาะยังไม่ได้แกะ เมื่อกี้ก็ลืมบอกหัวไปอ่ะ นะครับ สติ๊กเกอร์ Z Edition ชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ เขียนโลโก้ Toyota Hilux Revo นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมืดหน่อยปะ ตัวเปิดนะครับ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ เปิดดู อ่ะ ดูแม็กไลเนอร์หน่อย แม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไม่รู้ว่าเขาก็ได้ขนของเปล่านะ เจ้าของเก่าวิ่งไปเพียงแค่หมื่นโลอะหมื่นโลอะ สวยสวยมากคันนี้ คันนี้เราไม่ได้เอาไปเก็บสีเก็บรายละเอียดเลยนะครับมาถึงปุ๊บล้างขายเลยล้างแล้วขายเลยนะครับ ช่วงนี้ซื้อแต่รถล้างขายนะครับ ไม่ปวดหัวนะครับสบายใจเราสบายใจลูกค้าด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ นี่ที่บอกว่าเบาะยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับนี่ พลาสติกนี้ไม่ได้หุ้มเองนะครับ พลาสติกเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ มาสุดไหมอะ พลาสติกเพดงเพดานยังไม่ได้แกะเลย ไอตัวบังแดดนะ เดิมมากสวยมากคันเนี้ย สุดไหมพลาสติกยังไม่ได้แกะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เบาะหลังสะอาดใหม่เอี่ยมแน่นๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูออปชั่นเครื่องเล่นเขาหน่อยนะครับ นี่รีโวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ หน้ามิดแล้วตัวมิดด้วย อ่าฮะ ไปดูเรื่องเครื่องเล่นเขาหน่อย ปึ๊บโตโยต้าโลโก้โตโยต้าสวยๆแบบนี้ อ่าฮะ ตัวนี้มาเลือกกันนะครับดำเนินการต่อ อ่า ตัวนี้ Apple CarPlay iPhone iPod เชื่อมต่อได้หมดแล้วนะครับ Smart Device Link ต่อได้หมดแล้ว ลูกเล่นเรียกว่าแบบตัวมิดนี่ได้เฉพาะตัวมิดนะ หน้าจอสีแบบนี้นะครับเลือกเลือกเลือกไอเลือกเล่น ลูกเล่นเต็มอ่ะติดขัดนิดหน่อย กระจกนะครับ ตัวนี้เป็นกระจก ไฟฟ้าแล้ว กระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ไฟฟ้าแล้วอ่าฮะ
ปิดเปิดไฟหรี่ครับมันจะได้เห็น
อ๋อโอเค โอเค ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก <laughs> อ่ะตัวนี้นะครับตัวปรับแอร์เพิ่มแรงลมทิศทางไอความเย็นนะครับเป็นอนาล็อกแบบนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ หมวดมีให้เลือกสองหมวดนะครับคือ Eco Mode หมวดประหยัดน้ำมันนะครับเขาประหยัดได้ถึงสูงสุดนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าโลลิตรยี่สิบห้าโลลิตรนะครับได้ยินไม่ผิดนะ โคตรประหยัดอะ ประหยัด ประหยัดพอๆพีอุสตัวไฮบริดอะ โอ้ประหยัดอะประหยัดกว่า Toyota Cross ด้วยซ้ำไปตัว Toyota Cross เขายี่สิบสามโลลิตรตัวนี้ได้ยี่สิบห้าโลลิตรอะ สุดยอดเครื่องดีเซลด้วย ยิ่งโอ้ประหยัดเข้าไปใหญ่เลย นาฬิกาตรงกลางสไตล์รีโวแบบนี้นะครับ มาดูเลขไมล์ เลขไมล์หนึ่งหมื่น เก้าร้อยสิบเอ็ดกิโล ไมล์แท้นะครับ เอาเลขตัวถังไปเช็ค ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับ เราไม่มีกอนะครับพลาสติกพลาสติกนี่ก็ไม่ได้ติดเองนะ
มีบาร์โค้ดติดเลย
มีบาร์โค้ดด้วยนะครับ แล้วก็หมื่นหมื่นเก้าร้อยกว่าโลไม่ได้หมื่นกว่าด้วยนะเพิ่งหมื่นโลอ่ะ สุดยอดอ่ะ สวยมากกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยอ่ะ ใครได้ไปโคตรคุ้ม แล้วเราราคาเราตั้งไม่แพงนะ ปลายปีเราไม่กล้าตั้งราคาแพงนะครับ เราเน้นลูกค้าได้ของดีแล้วเราก็ออกตัวได้ไวนะครับ เขาเรียกว่าซื้อค่าซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ไม่ตั้งแพงครับ เน้นไวเน้นไวอ่ะเดี๋ยวแถมคัดสีให้นะ อ่ามาดู ภายในห้องเครื่องยนต์หน่อย เครื่องยนต์นะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนหัวนงหัวน็อตแต่อย่างใดนะครับ เดิมมาร์กเมิร์กมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่มีซ่อมทรงซ่อมสีนะครับ เดิมๆเลย เครื่องยนต์เขาให้มาที่ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ แรงม้าแรงม้า แรงม้าเขาให้มาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบห้า โลลิตรกันเลยนะครับ ใช้แบบลืมเติมได้เลย ได้กระบะสี่ประตูด้วยนะ คือบางคนอ่ะ มันสี่ประตูอ่ะ มันได้ใช้เวลาเราจะไปกับครอบครัว จะไปอย่างเงี้ย กระบะแคบมันก็จะแคบไปเนาะ แล้วเราก็จะใช้ขนของด้วย สี่ประตูก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ แล้วก็ตัวต่ำ เขาเรียกว่าทัศนวิสัยก็จะดีขึ้นกว่าตัวสูงด้วยนะสำหรับผมนะ แต่คนอื่นก็ไม่ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ สรุปสรุปราคากัน ตัวนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ สี่ ประตูนะครับ ตัวต่ำนะครับ แต่เป็นตัวมิดแล้วนะครับ ตัวท็อปสุดของเขานะครับ ไมล์วิ่งไปเพียง หมื่น กิโลนะครับ อย่างที่เราให้ดูเมื่อกี้นะครับ เราตั้งราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ แค่นั้นพอนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครหาอยู่รีบเลย เราเราบอกว่าเราเพิ่งขายคันขาวไปอ่ะ ห้าแสนกว่า แล้วไมล์เยอะกว่าคันนี้ด้วย ไมล์เยอะกว่าคันนี้ด้วยนะครับรู้สึกว่าจะไมล์เยอะกว่าคันนี้ด้วย ใช่ไมล์เยอะกว่า ขายไป ห้าแสนกว่า แต่ตัวนี้เราตั้งเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้สี่ประตูนะ ถูกมากอ่ะ ใหม่อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น นะ ไปเช็คได้เลย แล้วก็ ลูกค้าของเรานะครับได้สิทธิ์ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีนะครับเครื่องกล่องเกียร์เต็นท์รับประกันเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูแลรถก่อนก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเราเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้นะครับเช็คความเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของลงของเหลวให้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเจ้า TOYOTA HILUX REVO สุดหล่อคันนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถอะไรมา ฝากติดตามด้วย